สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะพี่ๆสมาชิกวันนี้นะคะ ก็มาเจอกันเช่นเคยนะคะ กับสาวอรนะคะ เลขเด็ดกับแนวทางหวยฮานอยนะคะ มัดรวม3นอยในงวดของวันที่ 25 นะคะ เดือนสิงหาคม 2000 นะคะ 568 วันนี้นะคะมาแบ่งปันสำหรับชุดสรุปนะคะ ให้ทุกท่านได้รับชมกัน ก่อนไปรับชมนะคะน้องแอดก็ฝากคำเตือนนะคะ เช่นเคย แนวทางนะคะตัวเลขทุกตัวได้มาจากสูตรคำนวณนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ทางช่องไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิดรับชมนะคะ เพื่อเป็นแนวทางนะคะ เท่านั้นเนาะสำหรับเมื่อวานนะคะ ท่านใดที่มาติดตามน้องแอดก็แสดงความยินดีด้วยนะคะ เมื่อวานนี้มาเด้งๆเลยนะคะ พี่ๆทั้งตัวลวดแล้วก็ตัวเจาะนะคะ เมื่อวานนี้นะคะน้องแอดให้เด่นที่ 7 แล้วก็ 6 แล้วก็ 0 นะคะ ตัวเด่นนะคะมาทั้ง 3 ตัวเลยนะคะ ท่านใดที่ชื่นชอบแนวทางเลขเด่นนะคะสามารถนำตัวเลขที่น้องแอดให้ไปนะคะ ไปจับคู่ใส่กับตัวเลขที่พี่ๆชอบได้นะคะพี่ๆเนาะแต่ตัวเน้นนะคะน้องแอดเน้น 7 นะคะ เมื่อวานนี้นะคะ ก็สำหรับตัววิ่งตัวรูด 7 ของเรานะคะ มาเข้าในรอบปกตินะคะพี่ๆรอบปกตินี้ออก 7 5 7 นะคะพี่ๆดูเข้าไปในตัววิ่งตัวรูดนะคะ แต่สายเจาะของเรารอบนี้ไม่มานะคะ เจาะ 76 นะคะ ออก 57 ซะงั้นนะคะพี่ๆแล้วก็มาเข้ารอบ VIP นะคะ สายวิ่งรูดมาที่ 37 แล้วก็ 07 นะคะพี่ๆสำหรับวิ่งรูดของเราในรอบ VIP นะคะ มาบนล่างนะคะ 2 เด้งนะคะ รอบนี้สายวิ่งรูดเนาะแล้วก็เข้าตัวเน้นด้วยนะคะพี่ๆตัวที่น้องแอดเจาะให้นะคะเข้าไปที่ 70 นะคะ มาในเลขล่างรอบ VIP นะคะท่านใดที่นำ7ไปรูดวิ่งนะคะ มาเด้งๆเลย แล้วก็มาในตัวเจาะนะคะ ก็แสดงความยินดีกับพี่ๆอีกครั้งนะคะ ตัวเด่นมาครบแล้วก็วิ่งรูดที่ 7 นะคะ มาเจาะเน้น 70 นะคะพี่ๆก็เดี๋ยวมาชมวันนี้ต่อเลยนะคะ ของวันนี้ขอให้เฮงปังๆอีกนะคะพี่ๆเนาะก็ขอให้แนวทางมาเด้งๆนะคะ วันนี้น้องแอดได้เด่นที่ 6 กับ 7 นะคะ 6 กับ 7 ยังเด่นอยู่นะคะพี่ๆแล้วก็ตัววิ่งตัวลูดนะคะ วันนี้ได้เด่นที่ 6 7 นะคะ แล้วก็ 1 นะคะพี่ๆวิ่งรูดที่ 6 ตัวเน้นก็จะมี 6 7 6 1 นะคะ 7 1 6 1 7 1 นะคะ แล้วก็ 6 60 นะคะพี่ๆถ้าใครชอบนะคะ ตามนี้ได้เลยเนาะสำหรับแนวทางตัวนี้นะคะ ตัวกันวันนี้น้องเอสกันไปที่ 75 แล้วก็ 71 นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านปังๆนะคะ 3 ตัววันนี้นะคะ 3 ตัววันนี้ 167 ก็ขอให้มาก็แล้วกันนะคะสำหรับโค้งสุดท้ายวันนี้ขอให้มาเด้งๆเลยนะคะสำหรับแนวทางวันนี้โชคดีร่ำรวยนะคะ ฝากพี่ๆสมาชิกนะคะ กดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ ถ้าชื่นชอบยังไงเนาะสำหรับแนวทางวันนี้ปังๆรวยๆ สวัสดีค่ะ